นี่คือกับแกล้มที่สามารถกินได้ทุกวันนะครับลีนที่สุดแล้ว ปลา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับข้าว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แซ่บแซ่บ แฟตไม่มีเลยนะครับ แคลอรี่ต่ำมาก รสชาติจัดจ้านยิ่งเก็บไว้นานยิ่งดีมาขี้หนูสัก พริกขี้หนูสดใสสักเม็ดหนึ่ง อืม อันนี้พี่ทิ้งไว้ประมาณสามอาทิตย์เลยครับมันเรียกว่าเก็บได้เป็นเดือนนะยิ่งเก็บยิ่งเปรี้ยวนะครับโอ้โห สุดยอดมาก ใครอยากลองสั่งได้นะครับส่งได้แล้วทั่วประเทศลีนลีนคลีนคลีนสุดตีนครับแหนมปลานิลไร่จิตภักดี เดี๋ยวเดี๋ยว